ครับผมมาสวัสดีตอนเช้าแป๊บหนึ่งครับผมก็มาดูชมสี่ต้นสี่ดอกกัน อันนี้จะเป็นโกลเด้นเยียตัวนี้จะเป็นเพชรตาแมวหรืออัญมณี อะไรนะ อัญมณีหรือว่าเพชรตาแมวนะตัวนี้ อันนี้เป็น ลืมแล้วเมื่อกี้ อะไรโกลเด้นเยียนะครับผม ก็เป็นไม้เสียบสูง ประมาณนี้นะครับผม อันนี้จะเป็น ชมพูนะครับผมเป็นดอกสีชมพูแบบนี้แหละ อันนี้จะเป็น อรุณรัตน์นะ อรุณรัตน์หรือว่าลุงรัตน์ก็ตัวเดียวกันนั่นแหละ ก็ สีต้นนี้ก็ เท่าไหร่400แพงไหม <laughs> รวมค่าส่ง นะ400เนาะ ค่าส่งค่ากล่องด้วยก็เผื่อชอบนะครับผมสีตัวนี้รวมส่งทุกอย่าง400 บาทนะครับผมก็ เช้านี้ผมก็มาเท่านี้ครับผม แล้วก็เผื่อตอนเย็น มีตัวไหนที่พอมีดอกอะไรบ้างก็จะมาถ่ายให้ดูอีกครั้งหนึ่งครับผม แดงโลซับ2ต้น500ก็อยู่นะครับผม2ต้น500ต้นที่ขายเมื่อวานโอเคนะครับผมขอบคุณทุกท่านมากๆครับผม2ต้น500ไม่ใช่ต้นละ500นะ2ต้น500 520 บาทรวมส่ง อันนี้ดอกสวยดีนะ โอเคครับผมขอบคุณทุกท่านขอบคุณมากๆขอบคุณและสวัสดีครับ